桜吹雪。
วู้ Lakoi Play สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับรีวิวไอดีตอนที่ 169 นะฮะ หลังๆเนี่ยเริ่มมีคอมเมนต์มาเยอะขึ้นว่าเลิกเรียนก็มาดูเลย เปิดมาถึงก็มาดู Lakoi Play เลยตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็ชื่นใจมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณนะฮะ ก็ยังดีนะไม่ดูก่อนนอนแล้วหลับเหมือนช่องบางช่องนะครับ ก็วันนี้ก็มาดูกันนะผมอยู่กับ ID ของคุณ Sanemi นะครับ I need artifact for Sucrose ก็เป็น ID ที่น่าสนใจเช่นกัน เพราะว่าดูเนี่ยตัวเยอะมากเลยแต่ว่าอบิสเขาขาดอยู่ 1 ดาวนะครับ เจ้าของ ID พิมพ์มาบอกว่าฝากเล่นให้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยมาจากสมาชิกช่องนะครับ ระดับเกลือเสริม LD นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเล่นให้ ID นี้ดาวเต็มได้หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้เหมือน ID ที่ผ่านๆมานั่นเองนะฮะ ก็อื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด Subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับ และไปพบกับผู้สนับสนุนของเราสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เติมผ่าน Line @richmanshop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยขายให้เต็มที่เลยสำหรับ Richmanshop นะครับ ก็จัดไปนะใครที่เตรียมเพชรเปิด yelan นะครับ จัดไปได้เลยนะเพชรของ Richmanshop เนี่ยโอกาสหลุด rate จะต่ำลงนะครับอันนี้สายมูล้วนนะไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแต่อย่างใดอ่ะมาดูกันดีกว่า ID นี้มีตัวอะไรบ้างอ่ะชอบชอบชอบโอ้โหตัวเยอะขนาดนี้ มีอายากะด้วยนะฮะอายากะโชกุนคาซึฮะแล้วผ่านดาวไม่เต็มได้ไงครับเนี่ยเล่นในมือถือหรือเปล่าหรือเดี๋ยวของอาจจะไม่เต็มก็ได้เดี๋ยวดูของก่อน อาวุธดูอาวุธก่อนอ๋อนี่ไงอาวุธไม่เยอะมากนะครับ เน้นเปิดตัวละครนะครับ แต่อาวุธไม่ได้เยอะมากอายากะใส่ Black Cliff นะฮะน่าสนใจสุดๆโอ้โหอะไรเด่นใส่เดดแมทมีเดดแมท2อันอ่ะเรามาดูทีละตัวกันดีกว่าโคโคมินะครับถือ Prototype Amber นะครับ Artifact เกือบเกือบเต็มแต่ว่าเซตก็เป็นเซตหอยซึ่งก็ใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็โอเค เลือด 34,000 เลยนะ ทางนี้อายาโตะเลือด 20,000 ถือ Black Sword ทำไมถึงเวล 85 เนี่ยทำไมทุกอย่างทำไมอาวุธเวล 85 เนี่ยนะโอ้นี่คือจงใจใช่ไหม85 85 85 85 85 85 85 85 85 85 85เดี๋ยวทำไมต้องทิ้งไว้ที่เวล 85 ด้วย หรือเพราะว่ามันได้ไอตัวออฟนี้เพิ่มแน่เลยใช่ไหมผมว่าอัพอาวุธอัพให้เต็มไปเลยก็ไม่เสียหายอะไรนะเนี่ยมีตั้ง1,000 อัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะใช้อันไหนเดี๋ยวผมจะอัพอันนั้น 90 เลย คือ 90 เนี่ยก็ต่างกับ 85 นะ ผมคิดว่าอัพเฉพาะอันที่ใช้บ่อยๆอ่ะเป็น 90 ก่อนก็ได้นะครับโซนเนี้ยโซนเนี้ยนะอย่างเงี้ยอันเนี้ยของคาซึให้เห็นไหมควรจะ 90 อย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดอัพให้ตอนเดี๋ยวหลังจากนี้แหละเดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดทีมก่อน โอเค อายาโตะก็ดูครบถ้วนดีนะ artifact ขาดอยู่ 1 ชิ้นไม่เต็มนะฮะ โอ้โห defense 26% ว้าว เยอะเยอะมาก เยอะกว่าหยุนจินผมอีก อยากได้มั่งเลยอยากได้ไปใส่ให้หยุนจินนะฮะ โอ้โห ถ้าเป็น HP ว่าไปอย่างอายาโตะบอกกูไม่ได้ต้องการเลย defense เนี่ย แต่ stat โดยรวมดีนะ เพราะใส่ดาบดำด้วยแหละผมว่า คาซึฮะนะครับผม ดูแค่ EM ก็พอ EM 740 นะครับ ยอดเยี่ยมนี่แหละ โอ้ย รู้สึกไม่เคยได้รีวิว artifact คาซึฮะเลยอะเพราะว่าอะไร ไม่มีใครมีนะ ตั้งแต่รีวิว ID มานี่ไม่มี ID ไหนมีคาซึฮะเลยประมาณสัก 10%มั้ง ใช่ไหม หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอีกนะฮะ โอ้โห ไม่แปลกใจทำไมเขา delay rerun ออกไป เอาไว้เก็บยอดแบบ patch ช่วงท้ายๆอะไรเงี้ย หน้า 2.8 แหละ ไม่เกินนี้หรอก เพราะว่าเท่าที่ดูมันไม่มี 2.9 แปลว่าคาซึฮะมา 2.8 แน่นอนนะฮะ ฟันธงโชนะฮะ เตรียมเพชรไว้ได้เลยนะ อีกไม่นานเกินรอเท่านั้นเอง อีกเดือนครึ่งกว่าๆโดยประมาณ จงหลีนะถือ Black Cliff Pole เนี่ยนะ อีหยังวะเนี่ย ใส่เซต Tenacity นะครับ เปลี่ยนหอกไหม จะได้แบบ คือผมว่าจงหลีใช้อันนี้มันดูแบบ มันไม่ได้ buff อันนี้แน่ๆจงหลีไม่ได้มาตีใครแล้วได้ attack เพิ่มแล้วค่อยกดอุกกาบาตอะไรเงี้ย เปลี่ยน โอ้โห จะเปลี่ยนเป็น Black Tassel ก็มีอยู่อันเดียว ถ้ามีอันนี้ขัด5เนี่ยผมเปลี่ยนให้แล้ว แต่พอมันไม่มีก็เลยไม่อยากเปลี่ยน อ๋อนี่ไง ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น Favonius Lance แล้วกัน เพราะจงหลีเนี่ยได้ใช้ใน Abyss แน่นอนนะครับ และ Favonius Lance เนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยมันก็อาจจะได้พลังงานบ้างนะฮะ แต่ว่าไอ้ Black Cliff เนี่ยไม่ได้ need damage จากจงหลีขนาดนั้นหรอกมาดูอิโตะต่อ อิโตะถือดาบรี skill คืออะไร กระทิง2ครั้งเหรอครับ ไปใช้ไว้บลายไหมไปใช้ไว้บลายแทนก็ได้นะครับอิโตะ แต่ว่าเพื่อ คืออิโตะเนี่ย Abyss รอบนี้สำหรับผมก็ยากเกินไปอ่ะ มันไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ถ้าทีมไม่ full มากอะนะ เซียวถือ6เจนะครับเซียว artifact เซตใหม่เต็มว่ะอู้อวยเซียวนี่ว่า อู้ crit rate 100.3% ว้าว <laughs> crit rate ล้นนะฮะ ล้นไป 0.3 โอ้โหยังเด็ดอะยังเด็ดเลยอะจริงๆอะถ้าปรับเป็นแบบถ้าเป็นไปได้นะ สักแบบ เท่าไหร่ดีอะ80 160ได้ไหมเดี๋ยวขอคิดคำนวณแป๊บ หูย80 160แบบ เบากว่า100 115ว่ะ ถ้าใช่ไหม80 160คูณกันเท่าไหร่ร้อยหมื่นหมื่นแปดร้อยอันนี้คูณได้11,000อันนี้แรงกว่าเนี่ย <laughs> พูดเป็นเล่นไหมหมวกอะไรเนี่ย หมวก crit rate crit damage 10.9% คือไม่แน่ว่าถ้ามีหมวก crit damage ที่ออฟรอมัน crit rate เยอะๆ อันนั้นน่ะอาจจะแรงกว่านะแบบถ้า 90 180 อย่างเงี้ยแรงกว่าแน่ๆนะแรงกว่า 100 115 แน่ๆถ้าเป็น 90 180 อ่ะแต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วสำหรับเซียวนะเซียวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ crit rate 100%แน่นอนนะ น่าเล่นอยู่นะเนี่ยน่าเล่นอยู่มีจีนใส่เฟลเนีย support ด้วย น่าจะได้พลังงานดีเลย ยูล่าข้ามไปอายากะนะครับผมใส่เป็น สีน้ำแข็งแบบแหว่งๆนะ อันที่แหว่งๆเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน นั่นไงโอ้โหบวก16แล้ว EM 37 Defense 37น่าเกลียดจัดๆเลย artifact ของคนธรรมดานะครับไม่ใช่ยอดมนุษย์แต่อย่างใดนะ โอ้อันนี้แบบขนนกโบ20ที่ไม่ลง crit rate เลยนะฮะไปลง Defense กับ EM หมดเลยนะนี่แบบรายการขยี้ artifact เนี่ยโอ้โหนาฬิกาที่ไปลง HP หมดเลยเป็นอายากะที่ชีวิตรันทดที่สุดนะฮะ โอ้โหใครให้มากกว่านี้อีกไหมนะฮะผมคิดว่ามีนะ ผมคิดว่าตอนนี้มีคนดูบอกว่าID ผมหนักกว่านี้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยคือน่าจะมีแน่นอน เดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่ขนาดนาฬิการันทดขนาดนี้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ แล้วถ้วยนี้แอบขี้โกงอีกต่างหากโอ้โห crit rate attack เปอร์เซ็นต์ energy recharge คืออะไรดีนะมี defense 19% มาไว้เลยยังดูปกติธรรมชาติอยู่โอ้โหน่าเกลียดจัด สรุปตอนนี้ก็ยังมีผมคนเดียวที่ไม่มีถ้วยอะไรแบบนี้อยู่ดีนะ โอ้โหบ้าบอมาก อะไรวะข้าม แต่โดยรวมๆเนี่ยก็ ถือว่าแอบน้อยนะถือว่าแอบน้อยนะผมคิดว่าถ้วยเนี่ยหายากสุดแล้วแล้วถ้าอย่างน้อยได้ถ้วยเนี่ยชิ้นอื่นเนี่ยถ้าไปฟาร์มต่ออะไรเงี้ยมันหาได้มันหาเพิ่มหลังจากนี้ได้นะอย่างหมวกเนี่ยยังไงก็เปลี่ยนได้แน่นอนผมมั่นใจว่าทั้ง ID เนี่ยมันต้องมีหมวก crit rate ที่ดีกว่านี้ อย่างเช่นใบนี้เป็นต้นอย่างเช่นเปลี่ยนหมวกยาเอะมาเนี่ยจะได้ crit damage เพิ่มทันที 29% ประมาณนั้นนะฮะ ยาเอะใส่ Black Cliff เวล85นะทำไมถึงเวล85อีกแล้ววะเนี่ย ดูเหมือนจะชอบ Black Cliff ด้วยนะเจ้าของ ID นี้ C0 ก็ไม่มีอะไรมากมายผมข้ามไปเลยนะยาเอะผมไม่น่าใช้เล่นเท่าไหร่ เดดแมทนะครับโชกุนนะ C เท่าไหร่เนี่ยโชกุน C0 โอ้ stat พอได้แต่ว่า ER อาจจะน้อยไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ191เนี่ยผมว่า ER ทำมากกว่านี้ได้นะครับ นาฬิกาสวยแล้วนะ ถ้วย Electro หมวกได้ ER 11% โอ้แต่ละชิ้นก็มี ER ชิ้นนึงชิ้นละหน่อยแต่ผมว่าขนนกนี่แหละที่น่าจะพอเปลี่ยนได้นะเนี่ยอย่างอัพอันนี้ขึ้นมาพอลุ้นได้ ฮูเต่าอู้ยังตัวยัง90เลยโอ้ปั้นครบเลยเนี่ย ฮูเต่าใส่เซต4ไฟ ดิโอนานะครับดิโอนาเลือด 24,000 Sacrificial Bow ซิงชิล Heart of Depth ซิงชิลเต็มทุกอันปะเนี่ย มีแหว่งอีกแล้วทำไมดอกไม้ต้องแหว่งตลอดเลยครับเนี่ย ดอกไม้นี่ก็ไม่เลวนะดอกไม้นี่อัพได้เลยนะ เบนเน็ตดูเบนเน็ตเนาะ เบนเน็ตเวล80ถือ Skyward Blade แล้วทำไมถึงเวล85ครับเนี่ย มันเห็นเวล85เยอะไปเริ่มหงุดหงิดใจแล้ว อยากจะกดให้90ให้หมดเลยทำไมต้อง85ด้วยครับเนี่ย ไม่เป็นไร เราค่อนข้างรีวิวครบถ้วนแล้วผมคิดว่าไอดีนี้ก็ดูครบแล้วนะเหลือแค่ว่าไปเหมือนกับมันจะแบบเหมือนสึกหลออยู่นิดหน่อยอะพวกอาวุธเวล85เนี่ยแล้วก็พวก artifact บวก16อะก็ไปฟาร์ม artifact เพิ่มแล้วก็ไปอัพอาวุธเพิ่มอะไรเงี้ยได้นะก็ดูดีจะได้ไม่ต้องว่างมากเกินไปทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า Abyss ขาดห้องไหน ขาดห้องสุดท้ายนะครับ ขาดห้องสุดท้ายอย่างนี้ได้เลย ยุทธการเดิมนะเคยทำไปแล้วกับ ID หนึ่งก่อนอันนี้ ยุทธการจัดห้องลงเฉพาะห้องสุดท้ายนะครับ ก็จัดไปเลยอายากะจงหลี แล้วก็ตัวน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งโรซาเลียมีไหมโรซาเลียเวล20ว่ะ หรือเดียวหน้าดี จริงๆโรซาเลียเวล20ก็น่าจะช่วยได้นะน่าจะช่วยได้นะ แล้วก็ตัว damage แรงๆอีกตัวหนึ่งมาช่วยเติมอายากะหน่อยไม่งั้นเดี๋ยว burn ห้องกลางไม่ไหว ต้องโคโคมิแฮะ อายากะโคโคมิ คาซึฮะ แล้วก็ ดิโอนาถ้าอย่างนี้มันจะภาระมันจะไปอยู่ที่อายากะมากไปไหมอ๋อผมรู้แล้วต้องอายาโตะอะอายาโตะจงหลีแล้วก็โรซาเลียเนี่ยผมว่าประมาณเนี้ยน่าจะพอได้แล้วก็ห้องบนก็ เอาเป็นสูตรที่เราชอบซิงชิวโคโคมิ คาซึฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เซียวหรือไรเดนดีตัวไหนจะแรงกว่ากัน ส่วนตัวชอบไรเดนแต่ว่า ID เนี่ยเซียวมันปั้นสุดกว่าเซียวอาจจะแรงกว่า ผมไปที่เซียวแล้วกันนะ เราเน้นห้องสุดท้ายนะห้องนี้เราไม่เน้นอย่าลืม ว่าเราไม่เน้น เดี๋ยวนะแล้วเอาคาซึฮะมาเล่นกับซิงเอ้ยเดี๋ยวเอาเซียวมาเล่นกับซิงชิวคือแล้วเนี่ยเราต้องตีหนึ่งทีแล้วค่อยโดด ตีหนึ่งทีให้ดาบน้ำมันแปะแล้วค่อยโดด เท่าไหร่อ่ะ 25,000 แบบคี 100% นี่เซียว cri rate 100% จัดไป จัดไป ทำไมดูเผินๆแล้วก็จัดตี้ติงตองเหมือนกันนะบางทีอะ ไอ้โอ้
ついぞ訪れたか。
เฮ้ยเมื่อกี้เลือดยังเต็มอยู่เลย เฮ้ย โอ้ยเขายิ่งหาว่าเราทำเดี๋ยวนี้เป็น signature ช่องไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังเลือดเต็มอยู่เลยอะเมื่อกี้ผมมองเลือดอยู่ว่าตายไหมเห็นว่าไม่ตายก็เลยแบบไม่หลบไอชีต อีกแล้วเหรอ มาถึงในที่สุดก็ถึงจุดประสงค์ของเราในคลิปนี้ อะไรดีอะ Elemental Skill มาดูว่าจะตายไหมถ้าผมจะตายก็ตายตรงนี้แหละห้องนี้แหละ
騒乱の憩い。
雲が借りな
左右ルコ雨描きがたし。
風よ。
โอ้ยเริ่มช้าแล้วอ่ะ
ご助力を。
わめくがいい。ここだ。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
邪魔するな。
โอ้ โหมีแมงกะพรุน
無能。
ขอบคุณมากโคโคมิ
ここだ。もみちばを散らまく。
騒乱の憩い。
歌よ錦となれ。
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
や
あれ狂いなさい。
เอ้ยสวยจัดสวยจัด
ふっせいや
โคโคมิตีโคโคมิตีดาบน้ำโคโคมิตี
ご安心を。はっ。
เอ้ยเร็วอยู่ใช้ได้เอ้ยลิกุด มาเอานี้ให้ผ่าน เข้ามา
安らかに。
雪を前よっやっ取った。
ทำไมน้ำแข็งมันแตกวะอย่าบอกนะเสาจงหลีทำน้ำแข็งแตกอ่ะ ไอ้เชี่ยเสาจงหลีทำน้ำแข็งแตกว่ะ ปักเสาใกล้ไปหน่อย แย่ละ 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 ใช่เสาจงหลีทำน้ำแข็งแตกเมื่อกี้
と
桜吹雪。
よっ、神里流水遊。
เคมันเปิดโลน้ำแล้วเปิดโลน้ำแล้ว เปิดมาโรซาเลียมาละหน้าที่มึงละ
許さない。
天道ここにあり。
เฮ้โรซาเลียทำดี โรซาเลียมา จงหลีเปิดโลให้ใหม่ ไอ้กะตีไปตีไปอย่าหยุดอย่าหยุด ตีตัวนี้ โรซาเลียมา มาแล้วเบิร์ด
流透明。
天道万象。
เอ้ยเรียบร้อยโอ้โหนี่ไงบอกแล้วจัดตีมาเพื่อห้องนี้แหละ ผ่านแล้วหนึ่งดาวสุดท้าย ที่เจ้าของไอดีต้องการ โอ้โห work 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 โรซาเลียเวล20โอเคก็จบไปสำหรับรีวิวไอดีของคุณ Sanemi นะครับก็ผ่านได้แล้วล่ะก็อย่างที่เห็นนะเราก็จัดห้องไปเพื่อเองมันก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ ก็ถามว่าตัวไหนที่ปั้นเพิ่มได้เนี่ยก็น่าจะเป็นโรซาเลียนะเพราะว่าตัวน้ำแข็งเนี่ยมันมีตัวเดียวจริงๆแปลว่าถ้าในอนาคตเนี่ยมีโรซาเลียแบบเตรียมไว้อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ ก็จะยืดหยุ่นกว่านี้นะอาจจะแบบเล่นง่ายกว่านี้อีกเพราะว่าเมื่อกี้มันเวล20ถ้าเป็นห้องที่ต้องใช้ damage ด้วยอ่ะเมื่อกี้มันจะไม่ผ่านนะครับแต่พอดีห้องเมื่อกี้มันใช้แค่ธาตุอย่างเดียว damage มันไม่ต้องเยอะก็ได้มันแค่อายากะตัวเดียวกด burst 2รอบเมื่อกี้จะเห็นว่าผมต้องเลี้ยง burst อายากะเยอะมากต้องแบบ กด burst รวม3รอบอะอะไรเงี้ยถึงจะผ่านได้นะครับถ้าปั้นโรซาเลียขึ้นมาก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ artifact หลายๆตัวเนี่ยก็ยังไม่สุดเพราะฉะนั้นก็ น่าจะฟาร์ม artifact ต่อได้นะ artifact ก็ดูมีเยอะอยู่ มีเก็บไว้หลายอันอยู่ก็เนี่ยย่อยๆไปแล้วก็ฟาร์มใหม่ได้นะครับ แล้วก็พรสวรรค์ มีของอายากะเนี่ยที่เนี่ยอายากะนี่ก็อัพได้อีกนะอันนี้เวล8เองอันนี้อัพ10ได้เลยนะส่วนเมสุ10ได้เลย ก็จะแรงขึ้นได้อีกนะครับไอดีนี่คือมีเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่ยังอัพได้เพิ่มอีกทั้งนั้นเลยนะครับก็ไปอัพได้เต็มที่นะเงินเยอะอยู่แล้วนะอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องฟาร์มเพิ่มแล้วก็คือเงินนะครับเมื่อกี้ผมเห็นเงินประมาณ7ล้านนะ โอเคก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของเรา Richmanshop ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ここにあり。